คือแต่กรณีนี้มันดูแหม่งแม่งในหลายๆเรื่องนะหนึ่งก็คือว่าเหตุที่นำไปสู่คำสั่งย้ายที่ปลัดกระทรวงสั่งย้ายเมื่อวันที่1 มิถุนาเนี่ยอ้างเหตุจาก
ครับ
บัตรสนเทศนะ
อ่า
แล้วก็สาระสำคัญในคำสั่งย้ายเนี่ยค่อนข้างจะระบุข้อกล่าวหาแรงมาก
ครับ
ฉ้อราษฎร์บังหลวง
อืม
ข่มขู่คุกคามอะไรแบบนี้จึงมีความจำเป็นจะต้องย้ายออกจากพื้นที่
ครับ อืม
แล้วที่น่าสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่ตรวจสอบ วินัยร้ายแรงของคุณหมอชาญชัยเนี่ยแทนที่จะใช้ ผู้ตรวจราชการ ในเขต6นะของในเขต7ซึ่งโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยอยู่ในเขตสาธารณสุขเขต7 แต่ใช้ผู้ตรวจราชการสาธารณสุขอยู่ในเขต
ดูแลขอนแก่นอยู่ อ่า ครับ
6ซึ่งอยู่ในเขตเดียวกับโรงพยาบาลพระปกเกล้า
อืม
มันประหลาดมากอ่ะ
ครับ
ตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ล่าสุดเนี่ยบอกว่าหลังจากที่คำสั่งนี้ออกมาไม่กี่วันเนี่ยคือวันที่1มีคำสั่งย้ายแล้ววันนี้เนี่ยวันที่12นะ
ครับ
ปรากฏว่างานการเงินเนี่ยถูกโฟกัสมากที่สุดพี่ไพศาลคุณสุปัน
หมายถึง
เจ้าหน้าที่งานการเงินของโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ย เดิมที่ทำงานสมัยที่คุณหมอชาญชัยอยู่เนี่ย
กับ
ถูกโยกออกจาก การทำหน้าที่ตรงนี้
อ่า
แล้วก็เมื่อวันสองวันเนี่ยก็มีการไปคุยเอกสารหลักฐาน ทางการเงิน ในช่วงปี 2553 ซึ่ง
ย้อนหลังไป10 ปี
ย้อนหลังไป10 ปีช่วงเวลานั้นเนี่ย
ช่วงนั้นใครเป็นผอ.อยู่
เขาบอกว่าคุณหมอวีรพันธ์เป็นผอ.
อืม
วีรพันธ์สุพรรณชัยมาศ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเป็นรองประธานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพสสส
อืม
ทำไม คือคำถามตัวใหญ่ๆทำไม
ครับ
จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเอกสารการเงินปีนั้น
ย้อนหลัง10 ปีอ่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็ คุณหมอชาญชัยก็ถูกโยก
ครับ คือตอนนั้นเนี่ยคุณหมอชาญชัยไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงคุณหมอวีรพันธ์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งระยะเวลาหนึ่งเนี่ยประมาณปี
อ่า กับ
2551 ถึง 2557 แล้วจังหวะเวลานั้นก็เป็นช่วงที่โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยมีฐานะการเงินย่อบแยบมาก
อ่า ขาดสภาพคล่อง
ติดลบ300กว่าล้าน
อ่า
หลังจากที่คุณหมอชาญชัยไปเป็นผู้อำนวยการเนี่ยก็ฟื้นจากฐานะการเงินที่ติดลบเนี่ย
ครับ
มาเป็นบวก200 กว่าล้าน
อืม อืม
คืออย่างนี้เหรอที่โดนเช็คบิล
อืม
ที่ตอนนี้ที่คนงงว่าเฮ้ยแล้วทำไมต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเอกสารการเงินปี53มันมีอะไรที่เป็นลับลมคมใน
ครับ
ถามต่อไปว่าเฮ้ยแล้วเรื่องนี้เนี่ย มีใครรู้บ้าง ข้อมูลเชิงลึกสายลับสายสืบที่เราวางเอาไว้นะครับ ก็บอกว่ากระซิบมาบอกว่าปปช.เนี่ยรับรู้มาเป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วหมอชาญชัย
อืม
ก็ส่งมอบเอกสารทางการเงินจำนวนหนึ่งให้กับปปช.
ครับ
ที่มาตรวจสอบเรื่องนี้นะครับรับรู้ แต่ก็งงว่าแล้วปปช.ยังทำอะไรไม่ได้ยังไม่ทำอะไรเลย
อืม
นะครับยังไม่รู้จะคิดคำอะไรหรูๆแบบ
ครับ
ว่าเหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะหนี้สินคงรูปเหรอ
อ๋อ เปลี่ยนในนั่นหรือเปล่าเปลี่ยนกรรมการปปชเป็นชุดใหม่แล้ว
ครับ
ยังไม่ได้รับงานต่อจากชุดเก่า
อ่าเออ
เพราะว่าคำแถลงคดียังข้ามปีอ่ะ
ครับเออ
ใช่ไหม
ครับ
ไออะไรยืมคืนรูปอะไรของคุณศักดิ์ชัยเนี่ย
ครับ
ยังคำแถล
เออ อ่าฮะ
งไอเขาเรียกว่าคำแถลงการสิ้นสุดของคดีอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
ยังข้ามปีอ่ะกว่าจะชี้แจงออกมา
เออ ใช่
เออ
ตรงเนี้ยตรงนี้พี่ไพศาลประเมินยังไงครับกรณีแบบเนี้ย มันมีการจะ ไปทำลายหลักฐานไปอะไร ไปฟอกขาวอะไรกันให้กับใครบางคนหรือเปล่า
คือถ้าสมมุติว่ามีเจตนาแอบแฝงเล่นเฉพาะคนไม่เราก็
อืม
ครับ
ดูได้ว่าไอการนำพยานหลักฐาน
อืม
ขุดคุยออกมาเนี่ยนะมันก็จะค่อยๆเงียบไป
ครับ อ่าฮะ
พร้อมๆกับขจัด
อืม
อาจจะขจัด คนที่เป็นอุปสรรคหรืออะไรต่างๆไปคือ
ครับ
พูดง่ายปัญหาอยู่ที่ตัวคนเนี่ย
เออ
มันก็จะจบที่การโยกย้ายตัวคน
ครับ
แต่ถ้าปัญหามันเป็นเพราะมันเป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
อันนี้มันต้องขุดคุยแล้วเปิดโปง
อืม
ครับ
เนื้อหามา
ครับ
ว่ามันมีกระบวนการทุจริตคอร์รัปชันกันอย่างไร
อ่า
ถ้ามันเป็นอย่างหลังเนี่ยอันนี้ผมคิดว่านั่นคือความตั้งใจที่อยากจะขุดรากถอนโคนพยายามจะแก้ปัญหา
ครับ อืม
แต่ถ้ามันไม่มีเรื่องนี้นะ
ครับ
มันไม่มีการมาบอกว่าไอ้ตกลง มันมีการกระทำ ผิดอะไรกันยังไงนะมันมีการ เรียกรับผลประโยชน์อะไรกันยังไงรูปแบบยังไง นะฮะถ้าตรงนี้มันไม่มีนะฮะ
ครับ
ครับ
มันจู่ๆมันเงียบหายไปเฉยก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่เขาคงจะเล่นตัวบุคคลกัน
อ่าครับ
มันก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเติบโตในสายราชการเขา
ครับ
ครับอืม
ผมมองไปได้สองอย่าง
อืม
ครับ
นะครับก็คือถ้ามันเป็นที่เหตุจริงตัวบุคคลไม่เกี่ยวต้องไปดูที่เหตุ
อืม
อืม
เอาเรื่องเหตุมาว่ากันเลยว่ามันเกิดพฤติกรรมอะไรกัน
ครับ
ซึ่งเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าอันเนี้ยประชาชนเนี่ย ควรจะสนับสนุนรักษาอย่างนั้น
อ่า
จะได้ล้างบางไอ้เรื่องของ
ครับ
ไอ้การ
ครับ
อืม
ไม่ชอบมาพากลใช่ไหม
ครับ
ในระบบสาธารณสุขในระบบแพทย์ของเรา
อ่า
ครับ
ครับ
นะแต่ถ้าไม่มีเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องบุคคลเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นความขัดแย้งเฉพาะตัวกัน
อ่าฮะ ครับแต่ตอน
แต่
ซึ่งในระบบราชการเนี่ยมันก็มีแบบเนี้ยย้ายผู้ว่าย้าย
ครับ
อ่าฮะ
ตำรวจย้ายอะไรซึ่งบางทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปแก้ปัญหาแต่เป็นเรื่องของการเคลียร์สาย
ครับ
อำนาจของแต่ละคนกัน
ครับ
อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวในภาคประชาสังคมเนี่ยเริ่มตื่นแล้วนะใน
ครับ
อ่า
กรณีนี้เนี่ย
ครับ
ดูเหมือนมันจะเป็นจุดเล็กๆแต่ตอนนี้มันไม่เล็กแล้วไงอย่างที่คุณสุปันก็บอกมันบานไปถึง186โรงพยาบาลแล้วที่สำคัญก็คือว่า
อ่า
เครือข่ายนักธุรกิจในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยก็ออกมาเคลื่อนไหวทวงถามความเป็นธรรมให้หมอชาญชัย
ครับ
นะครับชมรมนายแพทย์สาธารณสุขแห่งประเทศไทยก็ออกแถลงการณ์ ถามหาความเป็นธรรมให้กับหมอชาญชัย
ครับ
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ยังมีเครือข่ายประชาชนอีสานนะคุณสุปันประชาชนอีสานเพื่อความยุติธรรมทำหนังสือเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีในวันนี้ทวงถามความเป็นธรรมให้หมอชาญชัยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ปิดกั้นว่าถ้าจะมีการสอบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยทำไปเพียงแต่ว่าการแต่งตั้งผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นไม่จำเป็นจะต้องหมอเกรียงศักดิ์ทำไมคุณไม่ขยับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นขึ้นมารักษาการล่ะ
ครับ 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 คือประเด็นนี้ผมว่ามันต้องมองแยกออกเป็น2ประเด็นหลักก่อน
ครับ ครับ
ก็คือว่าเรื่องของบัตรสนเท่
เออ
นะครับบัตรสนเท่เนี่ยซึ่งเราก็มันก็บอกอยู่แล้วบัตรสนเท่หาที่มาที่ไปไม่ได้
ครับ
ก็ถ้าสมมติว่าจะต้อง ถ้ามองว่าบัตรสนเท่มีมูลนี่แสดงว่าต้องรู้คนร้องสิ
เออ
ใช่ไหม
ครับใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องตั้งกรรมการสอบใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องตั้งสอบจากบัตรสนเท่ใช่ไหมมันถึงขนาดต้องย้ายเข้ามาเลยเหรอ
อืม ครับ
ใช่ไหมตั้งกรรมการสอบ
เออ
หรือว่าประเด็นนี้เรื่องตั้งกรรมการสอบนี่เราก็คิดว่ามันไม่ชอบมาพากลแล้วนะ
ครับอืม
จากบัตรสนเท่ใบเดียวหนังสือร้องเรียนใบเดียวแล้วบอกว่าในส่วนของเรียกรับเงิน
ฮะ ครับ
นะครับจากเครือข่ายกลุ่มธุรกิจในจังหวัดขอนแก่นแต่ณวันนี้เครือข่ายธุรกิจในจังหวัดขอนแก่นออกมาปกป้อง
เออ ครับ ครับ
คุณหมอชาญชัย
เออ
เพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปที่ว่าไปดูหลักฐานเอกสารการเงินเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ครับ
ผมต้องบอกมันต้องแยก2ประเด็นว่า
เออ
เรื่องของการเรียกรับเงิน
อืม
จากบริษัทยาหรือว่าในส่วนของเรียกรับสินบนจากกลุ่มธุรกิจในจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนั่นคือเรื่องหนึ่ง
ครับ เออ
กับ เรื่องที่ต้องทำให้สังคมเข้าใจ
ครับ
แล้วก็สังคมกระจ่างก็คือว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืมครับสตงเนี่ยจะน่าจะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง
ฮะ ครับ
ที่จะต้องออกมาพูดจากับสังคมในเรื่องนี้ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นนายแพทย์เกรียงศักดิ์ซึ่งอยู่ไกลถึงจังหวัดจันทบุรี
เออ ครับ
แม้ว่าจะเคยมีการปฏิบัติราชการอยู่ในโรงพยาบาลชุมแพขอนแก่น
อืม แล้วก็เคยเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นอยู่
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ย้ายไปคือคุณหมอชาญชัยย้ายกลับมา
ครับเออ
นะครับ
ทำไมไม่ต้องข้ามเขต
คุณหมอเกรียงศักดิ์ก็ต้องย้าย
เออ
ขยับออก
ครับ
ไปอยู่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
ครับ
ก็นี้ถ้าผมเป็นพี่น้องประชาชนคนจังหวัดจันทบุรี
เออ
คือนายแพทย์เกรียงศักดิ์โปรไฟล์ก็ไม่ใช่ว่า
อือฮะ
เลวร้ายอ่ะ
ครับ
เขาเสียประโยชน์อ่ะ
เออ คนเมืองจันทร์
คนเมืองจันทร์เสียประโยชน์
ถูก <laughs> ถูกเทพูดง่ายๆเออครับ
จะยังไง ก็บอกว่าอ้าวถ้ารู้ว่าในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกก็เดี๋ยวก็เลื่อนขยับรองผอ.ขึ้นมา
เออ
แล้วทำไมกรณีหมอชาญชัย ขยับลองขึ้นมาไม่ได้
เออ ครับใช่
มันก็เลยมีคำถามสวิงกลับไปว่าหรือคุณต้องการปกปิดอะไรบางอย่างหรือต้องการทำลายอะไรบางอย่างเมื่อ10
เออ
ปีที่แล้ว
ครับอืมอ่าฮะ
ต้องแยกกันให้ชัดนะ
ครับเออ
เมื่อ10 ปีที่แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
แล้วทำไมตอนนี้
อืม
นะครับถึงต้องพยายามที่จะเอาคนนอกเข้ามา
ครับ
ทำไมไม่ให้คนในจัดการทั้งที่ปมมันอยู่ที่เรื่องของบัตรสนเท่ร้องเรียนซึ่งมันบัตรสนเท่มันก็บอกอยู่แล้วมันไม่มีพยานหลักฐานอะไร
เออ ครับอืม
แล้วที่คุณกล่าวอ้างว่าเรียกร้องรับสินบนใช่ไหมฮะ
ครับ เออ
จากกลุ่มธุรกิจในเครือขอนแก่นตอนนี้เขาก็บอก
ครับ
ไม่เกี่ยวเขาออกมาปกป้อง
อุ้ยแล้วขาใหญ่ๆทั้งนั้นนะแล้วอย่างคุณเข็มชาติที่ผมก็รู้จักพอสมควร
นะ ครับ
ก็เป็นคนที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวทำโรงแรมที่มีเป็นที่เชิดหน้าชูตา
ครับ
ออกมาท้าชนน่ะว่าคุณหมอชาญชัยเป็นคนที่โอเคเป็นคนที่ดีเออฮะ
ครับ ผมจะบอกอะไรอย่างนะ
เออ
คือผมมองว่าเรื่องนี้
ครับ
ถ้าหมอหนูใช่ไหม
เออหมอหนู
หมอหนูเนี่ยนะไม่ต้องกินดีหมีมาจากไหนหรอก
ครับ
หมอหนูทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
แล้วหยิบประเด็นนี้เป็นประเด็นที่จะผ่ากระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ในการที่จะทำความสะอาด
อืม
อย่าบอกว่านักรบเสื้อกาวไม่มีมลทินนะ
ครับ
อย่าบอกว่านักรบเสื้อกาวเป็นคนดีทั้งหมดผมไม่เชื่อ
อืม ครับไม่ใช่ปลอดเชื้อไปทั้งหมดเออ
จับนักรบเสื้อกาวทั้งหลายใส่ตะกร้าเขย่าล้างน้ำ
และฉีดยาฆ่าเชื้อ <laughs> ครับ
แล้วผมคิดว่าทำอะไรให้มันโปร่งใส
ฮะ
นะครับแล้วก็ดูซิว่าทำไมโรงพยาบาลเหล่านี้เนี่ยยังต้องขอรับเงินบริจาคจากบริษัทยาอยู่
อืม ครับ
มันสะท้อนว่างบประมาณในการจัดสรรเพื่อสาธารณสุขของคนในประเทศนี้ไม่เพียงพอใช่ไหม
อืม ครับ
มันจึงต้องหวานอมขมกลืน
อืม
ว่าด้วยเรื่องของเงินบริจาคจากบริษัทยา
ครับ
อันนี้จริงมันก็เงินสินบนนั่นแหละแต่เรียกกันให้สวยหรูหลบเลี่ยงกฎหมาย
อ่าฮะ ครับ
เป็นเงินบริจาคจากบริษัทยาเอาตอนนี้บอกห้ามรับแล้ว แต่ก็ยังมีต้องรับอยู่แต่คุณศักดิ์ชัยแล้วพี่ไพศาลและท่านผู้ชมลองไปถามผอ.บริหารไหมบอกว่าถ้าผมไม่รับแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลรักษาคนไข้
แต่ว่า อืม ครับครับ คือบริจาคโดยที่ไม่ได้เรียกรับไม่ได้ไปตบทรัพย์อ่ะพูดง่ายๆ
บริจาคโดยสิเนหา
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมฮะแต่มันก็ส่งผลกับการจะต้องสั่งยาบริษัทนี้
ครับ ครับ
ถ้าหมอหนูทำเรื่องนี้อย่างกระจ่างชัด
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
ตำแหน่งว่าที่รัฐมนตรีตำแหน่งว่าที่นายกรัฐมนตรีลอยมาเลย
เออ
เพราะมันอยู่กับคุณภาพชีวิต
ครับ แต่ว่ากรณีของ
ของพี่น้องประชาชนน่ะ
โรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยนะข้อมูลที่ผมได้รับการบอกเล่ามานะบอกว่า ในยุคที่หมอชาญชัยนั่งเป็นผู้อำนวยการอยู่
ครับ
เป็นยุคที่เจริญรุ่งเรือง มากที่สุด
อ่า
แล้วก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากมวลมหาชน
ครับ
ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในตัวหมอแล้วก็บริจาคเงิน
อ่า เนี่ย
ให้ถึงขนาดมีทุนขนาดใหญ่อ่ะคุณสุปัน
อืม
พร้อมที่จะเทเงินสร้างอาคารให้แต่พอข่าวว่าหมอชาญชัยถูกเด้งเนี่ยเขาระงับเลย
ครับ อ่า
เขาไม่ให้เลยตัดการบริจาคเลยอ่ะกลุ่มทุนใหญ่มาก
ก็เอาเป็นว่าเป็นกลุ่มทุนที่มาจากยาชูกำลังเจ้าดั้งเดิมแล้วกัน
ครับ เออ
นะครับเป็นเจ้าดั้งเดิมของประเทศนี้
ครับ เออ
นะฮะ
ครับเออตรงเนี้ยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็บอกว่าณขณะนี้ถึงบอกว่าคุณภาพการให้บริการของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเนี่ย ดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
ถือว่าเป็นโรงพยาบาลในส่วนภูมิภาคที่ดีที่สุดในประเทศไทยเออ
ครับ แล้วผมว่านะ
อ่ะฮะ
ถ้าหมอหนูไม่ กล้าที่จะฟันธงอะไรนะ
ครับ
มัวแต่เลี้ยงไข้อยู่นะเดี๋ยวจะเกิดศึกระหว่างหมอชนบท
<laughs> ครับอืมอืม
กับหมออนามัย
ครับอ๋อ
แล้วจะยุ่งไตห่า
อ๋อครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าจับพี่น้องประชาชนเป็นตัวประกัน
ใช่ใช่ใช่
อย่าให้เขาต้องเลือกข้างเพราะว่า
ครับ
ในส่วนของทุกฝั่งฝ่าย
อ่าฮะ
นะครับ บุคลากรทางการแพทย์ของไทยเราเนี่ยมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ใช่
แม้แต่ในส่วนของหมอชนบทก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีในฝั่งหมออนามัยก็มีทั้งคนดีไม่ดี
อืม ครับ
อย่าให้กลายเป็นสงครามตัวแทนของหมอทั้งสองฝ่าย
อ่าครับอ่าฮะ
เพราะตอนนี้หลายฝ่ายเริ่มออกมาเคลื่อนเริ่มออกแถลงการกันมึมห้ำมึมห้ำ
ใช่ใช่ใช่อ่าฮะ
นะ